เอา แล้ว
ครับ
ถึงเวลาแล้วเด็
โอ้ยผมไม่กินแล้วพี่จะพักอะ
จะพักบ่
ครับ
พักกี่วันนะ
ไม่รู้อะเดือนนึง
เดือนหนึ่ง
ครับ
โอ้ ตายแล้วไง
<laughs> ทำไม
พี่ก็ระมูลคนเดียวอะไรงั้นนะ
โอ้ก็ ถอนคนเดียวเรา
ถอนคนเดียวมันไม่อร่อยมันไม่มีเพื่อน โอ้ ไหนไปนั่งทำโทรศัพท์เสียมันเป็นแบบไหนเอามาดูดิ
นี่พี่
เป็นแบบไหน
หน้าจอเป็น
หน้าจอมัน อ้าว
น่าจะแตก
โอ้เหลา แล้วเราจะทำไงล่ะทีนี้
แล้ว เบิกตังค์ตะเกียครับ
เบิกตังค์ เบิกตังค์แล้วมีให้เบิกไหมล่ะ
ไม่รู้อะ
<laughs> โอ้ย FC เหลาโทรศัพท์เครื่องพัง แล้วก็เหล้าก็ไม่กินอีก เสี่ยอ้ำมูสาเอามาฝาก ฝากนี่ไม่ใช่ฝากแบบน้อยๆได้ฝาก เป็นกันลอนเลย เหล้ามาจากไหนพี่ยังไม่รู้เลย
ไม่ค่อย
ฮะ
เอ๊ะจำไม่ได้
เหล้ามาจากไหนอ่ะ เออพักก็ดีเนาะ
ครับ
เราก็พักเดี๋ยวพักพี่ก็พักด้วย
ครับ
เพราะมันไม่มีเพื่อนกินไง ให้กินคนเดียวมันเคยอร่อยนี่ เราก็พักเหล้าครับ FC เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาได้เลย แสดงความดีใจกับเราแต่โทรศัพท์เสียนี่ มันเหงาเดโทรศัพท์เสียเนาะ เออ ทำไงอะเบิกตังค์เท่าแก่ซ่อม เคยซ่อมไหม
เรื่องนี้น่าเคยซ่อมที
ฮะ ซ่อมหมดประมาณเท่าไหร่อะ
พันกว่าบาท
เป็นพันปะนั้นนะ
ครับ
เป็นพันอย่างนั้นถ้าเราซื้อเครื่องใหม่เราซื้อไอ้เครื่อง 2-3 พันมีไหม
อาจจะมี
มีไหม แล้วไอเดือนที่แล้วเขา โอนให้อย่างโอนให้แล้ว ฮะ
ครับ
นะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ทำหน้าเศร้าทำไมล่ะแค่โทรศัพท์เสียแค่นี้เอง
เอาก็
เหงาเนาะมันเหงาเนาะนอนกลางคืนน่ะใช่ไหม เราอยู่คนเดียวด้วย โทรศัพท์เสียเดี๋ยวไปคุยกับเสียตินโทรศัพท์เหลาเสีย พาไปซ่อมหรือว่ายังไง เออ เอ๊ะมันมีไหมไอ้เครื่อง 2-3 พันนี่มีไหมมีแหละเนาะ มีไหม
นะ
ไอ้เครื่อง 2-3 พันอ่ะพอที่จะเปิดเพลงฟังเพลงโทรออกอะไรแบบเนี้ย
น่าจะมีอยู่มั้ง
มีเนาะ เพราะทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วมันไม่นั่นหรอก เหล้าก็กินไม่ได้ แน่นหน้าอก แน่นไหม หรือว่าอยากจะพักเฉย
พักนี่แหละ
ๆ ฮะ
ใช่ พักนี่แหละ
อยากจะพักเฉยๆ
ครับ
เออว่ะ เราอะระมูลเลยแล้ว ระมูลเลยภาษาเขมรระมูลนะ แต่ภาษาไทยก็คือมวนท้องอะ ท้องมันร้องเวลาถึงเวลาแล้วมันก็เหมือนกับหิวข้าวอะ ใครเคยหิวข้าวแล้วท้องร้องอะ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะกรูกรูกแล้วมันไล่เลย
ต้องหาบ่
ต้องได้สักกรึบหนึ่ง แต่เราไม่กิน เราไม่กินพี่ก็ไม่กินนะนี่ ไม่กินหรอก มันกินไม่อร่อยกินคนเดียวอ่ะ ถ้ากินแล้วได้คุยได้หยอกกับเรา เออ มันพอยังว่าหน่อย เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปหน้าบ้านเดี๋ยว ไปหาเสี่ยตินบอกว่าเหลาโทรศัพท์เสีย เบิกตังค์ไปซ่อมโทรศัพท์หน่อย คอยดูเขาจะว่ายังไง <laughs> โอ้ ดู FC ดูหน้า น่าสงสารมาก <laughs> FC โอ้ น่าสงสารพลทหาร พลทหารเหลา <laughs> โอ้ย พาไปตัดผมได้ทรงทหารมายังหล่อ แต่วันนี้ออกงาน ไอ้เมื่อวานโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า เชื่อมถังขยะทั้งวัน เชื่อมถังขยะทั้งวัน โทรศัพท์ไม่เป็นไร วันนี้ออกงาน เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไป ไปนั่งขับรถไถยังไง ไปนั่งทับโทรศัพท์เจ้าของ โทรศัพท์เสียเลย ทีนี้หน้าจอแตก โอ้ ฮะ
ไปข้างหน้า
ไหน ยัง เดี๋ยว อยู่นี่แหละ คุยเล่นนี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก็ค่อยไป จะด่วนไปทำไมข้างหน้า เออ ไปก็ดูไปกิน ไปก็ยังไปกินเหล้ายังพอว่าหน่อย ไปทำไม ไปนั่งเล่นเฉยๆ
ครับ
<laughs> เราเลิกงานครับ เลิกงานย้ายรถ ย้ายรถเข้าบ้านครับ มาถึงเมื่อกี้นี่ นี่ ก็ยังไม่ลงหรอกครับ ก็ฝนมันตก เจ๊ก็บอกว่าฝนมันตก แต่ก็ลงได้ ไม่เป็นไรหรอก เจ๊บอกฝนมันตกจอดก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลง อ่ะ พรุ่งนี้ก็ค่อยลง เราอย่าไปเถียงเขา เขาเป็นเถ้าแก่ แต่บาง มันก็น่าเถียง <laughs> เออ เราต้องให้เขาเครียด เราอย่าเครียดใช่ไหม
ครับ
เวลาเขาเครียดมาเราหัวเราะเลย นี่ ทำให้เครียดดีนัก เออ เราต้องทำให้เถ้าแก่เครียด ตื่นเช้ามานี่ทำให้เครียดเลย <laughs> อย่างเหมือนวันนั้นนะ ผมบอกอะไรไม่เคยฟังเลย โอ้ยตะโกนด่าเราใหญ่เลย โอ้ยเราหัวเราะแก๊ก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 เลยแล้ว เออ นี่แหละมีอะไรให้มันพูด ให้พูดบอกตรงๆ ไม่ใช่ว่าจะ เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเราจะไป เออ พรุ่งนี้ไม่ได้ออกงาน พรุ่งนี้ไม่ได้ออกงาน เราก็มาทำถังขยะเราให้เสร็จเนาะ ถังขยะเราเหลือแต้มตะแกรงติดแต่พื้น ใส่ตะแกรงพื้นเสร็จเรียบร้อย ช่างสิงห์พรุ่งนี้ก็มามั้ง วันนี้หยุดงาน เออ เดี๋ยวช่างสิงห์ พรุ่งนี้ช่างสิงห์มาก็มาพ่นสีจริง เดี๋ยวเราก็เชื่อมตะแกรง
ครับ
เครียดครับ เครียดโทรศัพท์เสีย
อดเล่นเกม
<laughs> ไอโอนเล่นเกมไหมวะ แล้วเวลานอนอ่ะ ปกตินอนดูไหม
ดูบ้าง
ดูอะไร
พวก TikTok บ้าง
อ๋อดูเออได้เนาะ
YouTube อะไรไปเนี่ยบางทีก็เปิดเพลง
ใช่ไหมดู
แล้วก็หลับ
เออดูติ๊กตอกดูไอ reel นะ
ครับ
วิดีโอสั้น โอ้อันนี้เสียกันเลย เออเดี๋ยวอ่ะไอจะกินเหล้าก็กินไม่ได้อีก แน่นหน้าอก โอ้ย โอ้ ตายแล้ว ดูเดินเหมือนไอเขาเรียกว่าเดินอะไร เดินเหมือนอะไรติดจันนะ <laughs> โอ้ผมไม่ให้เหลาเครียดนะที่ผมคุยหัวเราะนะครับเหลาโทรศัพท์เสีย ผมก็พยายามคุยแบบให้หัวเราะ ให้เหลาหัวเราะไม่ให้เราเครียด ก็เดี๋ยวจะไปบอกให้เสติ้นพาไปซ่อมเนาะเหลาเนาะถ้าไม่ซ่อมก็เบิกเงินซื้อใหม่เลยไหมนะ
ครับ
เออเบิกเงินซื้อใหม่เลยเราก็คุยพยายามไม่ให้เราเครียด ก็ไม่เป็นไรครับคราวหลังเราจะได้ระมัดระวัง เราจะได้ไม่นั่งทับอีก <laughs> โอ้ตาย <laughs> ไม่มีโทรศัพท์ดู TikTok ครับ แล้วดู TikTok ดู reel ดูฟังเพลงเวลานอน คลายเหงาอ่ะหลับคลิปนี้เอามาฝาก FC ครับ ก็เหลาโทรศัพท์เสียก็ดูน่าเศร้าอ่ะก็คุยชวนหัวเราะก็ไม่หัวเราะเลยอ่ะ bye bye ครับ